เดินเหยียบย่ำข้าวน้ำถ้ำปลามด ไรต่างๆทำให้เกิดความเสียหาย นายนั้นก็เลยไปเฝ้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็บัญญัติตัวนี้ออกมาบอกว่าหน้าฝน ให้พระภิกษุสงฆ์ได้จำพรรษา ในสมัยพุทธกาลก็มีการจำพรรษาเพราะนั้นการจำพรรษามีสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งคือแรมค่ำหนึ่งเดือนแปด และก็นัยยะที่สอง แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ซึ่งมีนัยยะสำคัญตรงนี้ถ้าไม่จำพรรษาในพรรษาแรกก็เป็น ไปจำพรรษาในแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าไปออกในขึ้น15ค่ำเดือน12นี่นัยยะที่เข้าพรรษา เพราะนั้น เมื่อนายไปเฝ้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์ เมื่อเรียกประชุมสงฆ์แล้วก็บัญญัติในการเข้าพรรษาเกิดขึ้น
ได้แล้ว
ให้พระสงฆ์ได้ปฏิบัติเพราะนั้นการจำพรรษาตลอดไตรมาส3 เดือน ซึ่งไม่ต้องกล่าวในสิ่งอย่างอื่นนัยยะสำคัญอาตมาไม่ได้กล่าวห่างจากพระไตรปิฎก อาตมามีพระไตรปิฎกยืนยัน และก็มีพระธรรมวินัยยืนยัน การกล่าวต่างๆมีล้วนแล้วแต่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยืนยันในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ไม่ได้กล่าวล่วงเลยไปจากนี้แม้กระทั่งในธรรมะที่เรียกว่า อคติ ก็ไม่ได้กล่าวว่าใคร มันมีอยู่ในพระไตรปิฎก คำว่าอคตินั้นอคติย่อมแพ้อัปปมัญญาสี นะอคติย่อมแพ้อัปปมัญญาสี และกิเลสย่อมแพ้ศีล ไปไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกเพราะนั้นการจำพรรษาอาตมาพรรษานี้รอตอนบ่าย วีซ่าที่จะเดินทางไปอินเดียอาจจะจำพรรษาหลังก็ได้แรม1ค่ำเดือน9จะไปออกในขึ้น15ค่ำเดือน12ก็ได้ นะเพราะนั้นนี่รอวีซ่าในช่วงบ่ายเพราะมีภาระที่ต่างประเทศที่เมืองอินเดีย แล้วพระครูที่โคราชท่านก็จะไปจำพรรษาในพรรษาที่สองเหมือนกัน นี่เป็นนัยยะสำคัญโยมบางท่านอาจจะไม่รู้ รู้ผิดรู้ถูก รู้ในสิ่งที่แม้แต่คำว่าพาลเทระพาโล นะภิกขุอัปปมัญญาเทระพาโล คนพาลย่อมบอกอะไรไม่เป็นความจริง นะเพราะนั้นความจริงที่อาตมาพูดว่าอคติย่อมแพ้อัปปมัญญาสี ให้ท่านไปดูอัปปมัญญาสีว่ามีอะไร นะเพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆมันอยู่ที่พระธรรมวินัย ถ้าเรามีพระธรรมวินัยอยู่ในใจเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกอย่าง ไม่ต้องกล่าวไม่ต้องบอกไม่ต้องเตือน เมื่อวานยังกล่าวบอกว่า หลวงปู่ชากล่าวหนักแม้กระทั่งหลวงปู่เทศรังสีเอาธรรมะนี้มาจากไหนทำไมเอามากล่าวได้เอามาจากพระไตรปิฎกยืนยันในพระไตรปิฎก นะหลวงปู่เทศก็กล่าวว่าถวายแก่คนทุกศีลย่อมไม่มีอานิสงส์ใดๆทั้งสิ้น เพราะนั้นในพรรษานี้พระจะต้องศึกษาในเรื่องปริยัติปฏิบัติปฏิเวท นะ ตรงนี้ให้ชัดเจน คลีเอทออกมาให้ชัดเจน นะเพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถ้าทะเลถลายอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือธรรมวินัยเพราะนั้นพระนอกเหนือธรรมวินัยอยู่เกินเหนือธรรมวินัย สุดท้ายมันก็เป็นไปตามที่เราเห็น เพราะนั้นให้ยึดพระธรรมวินัยให้ยึดคำว่า ผู้ที่มีธรรมวินัยถวายแล้วย่อมได้อานิสงส์ คำว่าอานิสงส์เราพูดจบแค่นี้เราไม่ได้ create ว่าอานิสงส์คืออะไร เพียงแต่ถวายเสาหนึ่งได้อานิสงส์ถ้าหากว่าถวายเสาต้นนี้แก่คนทุกศีลแก่ผู้ทุกศีลเอาผ้ามาห่ม ท่านทราบหรือไม่ว่าอานิสงส์คืออะไร นะ ผู้ที่ทำไม่ดีตายไปก็ตกนรกตกเปรตเข้าไป นะเพราะนั้นต้องระวังเพราะนั้นในเข้าพรรษามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งพระที่สามารถออกไปจากวัดหรือไปธุรกิจหรือไปเพื่อศรัทธาญาติโยมมีอยู่4ประการ แต่ปัจจุบันมีอยู่7ประการ แต่ในพุทธบัญญัติมีแค่4ประการ4ประการนั้นโยมไม่ต้องไปเข้าใจ เข้าใจในฐานะของ พระ สงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยกล่าวจากพระไตรปิฎก create จากพระไตรปิฎกมาจากทีมะสังอังคุ อาปามัจจุปะ สังวิทาปุกายปะอยู่ตรงนั้นหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ ศึกษาปฏิบัติให้ดี นะ และก็ขาดอีกอย่างหนึ่งให้ทานถูกต้อง รับศีลถูกต้อง แต่ขาด ภาวนา
อืม
กรรมฐานสองสมถะกับวิปัสสนา นะเพราะฉะนั้นเทวทัตเมื่อวานเทวทัตทำไมจึงโดนธรณีสูบ นางกินจมานาทำไมจึงโดนธรณีสูบ และก็องคุลิมานทำไมไม่โดนธรณีสูบ เพราะอะไรทั้งที่องคุลิมานเดินตัด นิ้วมือคน แต่สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ นะเพราะนั้น อคติย่อมแพ้อปมัญญาสี่ กิเลสย่อมแพ้ศีล นะวันนั้น <laughs> ในวันนี้ในการเข้าพรรษาอาตมารอช่วงบ่ายว่าวีซ่าจะออกหรือจะรับปากเขาว่าจะเข้าพรรษาหลัง แรม1ค่ำเดือน9ออกขึ้น15ค่ำเดือน12ห่างกัน นะเพราะนั้นมาปีนี้นับรวมๆกันแล้วก็45พรรษา ในการอาศัยผ้า ผืนนี้ ไม่ได้ใส่หลายขาวเหลืองเหมือนโยมอาศัยผ้าผืนนี้มา45ปี นะ นั้น ในท้ายสุดนี้ขอให้ญาติโยมต้องตั้งใจปฏิบัติประพฤติในธรรมในช่วงเข้าพรรษา บุญในเข้าพรรษากับบุญ9เดือน8เดือนนั้นอันไหนมันจะต่างกว่ากัน นะเพราะนั้นนี่ให้ท่านทั้งหลายท้ายสุดนี้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพพลานามัย แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ที่ตั้งใจจงสำเร็จผลจงสำเร็จทุกประการทุกท่านเทอญ
สาธุ